ถึงก่อน โอเคไหม
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่กันในช่องอะไรก็ได้แล้วนะครับผม วันนี้ผมไปเซเว่นมานะทุกคน แล้วก็ไปเจอสินค้าตัวหนึ่งครับซึ่งแบบเห็นแล้วแบบสะดุดตาน่าสนใจอะไรอย่างนี้ ก็เลย ซื้อมาครับทุกคนนั่นก็คือนี่นะครับผม อันนี้ก็คือ เป็นยานะทุกคนเป็นยาที่กินเพื่อ เพื่อเพิ่มสมรรถภาพหรือว่ากระตุ้นการมีเพศสัมพันธ์อะไรพวกนี้ทุกคนแล้วก็เลยซื้อมาลองแกล้งไอ้บีมนะเดี๋ยวเราอ่ะจะเอาเนี่ยไปให้มันกินนะทุกคน แอบให้มันกินเลยนะตอนนี้ก็คือเวลา เวลานะตอนนี้นะ ตีสองสี่สิบนะทุกคน เราจะไปแอบดูมันก่อนว่ามันทำอะไร เอ๊ะ ทำอะไรนะ
ทาครีมอยู่เป็นสิว
เป็นทิวเหรอ
อืม
จะมาตอนไหนเนี่ย
สิบนาที
นานจังล่ะเร็วๆนะรออยู่ ทุกคนตอนเนี้ยผมก็ได้แผนการแล้วว่าเราจะเอาเนี้ยให้มันกินได้ไงเราจะเอา เอานี้ใส่ไปในนี้ แล้วเอานี้ออก เดี๋ยวดูกัน นี่ทุกคน นี่เป็นแคปซูลนี้เดี๋ยวเราจะเอาออกก่อน เราจะไม่เก็บตอนไว้ก่อน หวังว่ามันจะไม่สงสัยนะทุกคน เราจะเอาเนี้ยเก็บใส่นี้ เป็นแคปซูลเหมือนกันเลยทุกคนแต่มันเป็นซองแต่ว่ามันเป็นสีขาวอะไม่เป็นไรหรอกไม่สงสัยหรอกมั้ง มีสองเม็ด นี่ทุกคนใส่ไปนี่ มีสองเม็ด ก็ปิดฝาไว้ ตั้งนี้ตอนนี้ก็ตั้งกล้องซ่อนไว้ตรงนี้นะทุกคน หวังว่ามันจะไม่เห็นนะก็เดี๋ยวรอมันมา
A few moments later.
พี่มายังเนี่ย
ถามมาแล้วนานเนี่ย น่าเบื่อ นอนดี
กินน้ำบ้างสิ
ๆไม่ต้อง เบื่อไง
น้ำมากินสิ หิวน้ำ กินแล้วช่วยอะไร
ช่วยผิวขาวออร่ากูต้า ขาวจริงนะบอกไว้ก่อน
ขาวจั๊วไง
เพราะว่าผิวฉันขาวเพราะวิตามินนี่นะคะ วิตามินนี่
มึงเลิกเถอะ โทรศัพท์ปะเนี่ยวะ อืม
กินก่อนเพื่อความสวย อย่าขำสิไม่กลืนไม่ลง
กินไปเลย กินสองเม็ดสามเม็ดอะกินไปเลย
เดี๋ยวช็อก
ช็อกทำไม ทำตาทำตาสิทำไมเนี่ย
มันกลืนยากไง ไม่ดูด้วยกันไง
ดูไปด้วย
เออพี่ถือก่อนเดี๋ยวหนูมา
อะไร
เข้าห้องน้ำก่อนปวดเยี่ยว
A few moments later.
โอ้ยพี่ว่าร้อนไหม
ร้อนอะไรหนาวจะตาย
ร้อนมากเลยเปิดแอร์อะไรเนี่ย
มันเป็นอะไรของมึงเนี่ย
เปิด
มันเป็นอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรมันร้อนอ่ะ
ร้อนอะไรของมึง
ที่ร้อน
มันเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ไหม
เออนวดอะไรเงี้ยเออดีดีดีนะอ่ะนวดนวดนวดเออโอเค
นวดแล้วต้องมีอะไรต้องมีรางวัลตอนนวด
ไม่มีอะไรรางวัลอะไรไม่มี คนโถ เออนวดไปซะนวดไปเออ เออ
เอ้ยเอ้ยจับผิด
มันเป็นอะไรมึงเนี่ย
น่ากินเลย
เฮ้ยบ้าจี้อะพี่
จับผิวหนูสิเห็นไหม
มึงเป็นอะไรมึงเนี่ยมึงจักกันดีวะ
เป็นไรเนี่ย
มึงเป็นอะไร
เปล่า พร้อมหรือยัง
พออะไรมึง ดูหนังเนี่ยมาดูดู เนี่ย
ผิวเธอช่างน่ากินเหลือเกิน โอ๊ยไม่ต้องดูมันแล้วมา
มาดูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอามา
ต้องดูมันแล้ว
มันเป็นอะไรมึงเนี่ยฮะพี่
ไม่รู้มันรู้สึกร้อนแล้วมันรู้สึกว่า ไอ้ชิคกี้ยังไม่รู้อ่ะ
มึงเป็นอะไร
มันต้องมาขำหรอ ยังไงเราต้องได้สิกแน่
เด็ดสิเลยมึง
ถือก่อน ถือแล้ว เห็นไหม เห็นไหมไหม จับสิ
อืมจับแล้วจับแล้วจับแล้วโอเค อืมจับแล้วเนี่ย
โอ๊ยโนจับไม่ได้ เราต้องจับกลางคืนนี้แน่นอน แหม
เห็นอะไรนะ
เธอก็โดนเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ดู
มาพร้อมหรือยัง
ไม่พอ
ถอดเลย
ไม่พอไม่พอดิ
เธอเสร็จฉันแน่ ไม่เป็นไรไป
เป็นไงไม่อายกล้องบ้างเลยเนาะ นี่มันกินยาอะไรรู้ไหมเนี่ย
วิตามินถามอะไรมากเลยไหมวิตามินของ
นี่เดี๋ยวก็ดีเอาอะไรให้ดูก่อนนั่นไงวิตามินอ่ะ
ขัดใจจังเลย
มันไม่กินยาอะไรไหมเนี่ยนี่อันนี้อันนี้ เห็นกล้องมันอะตั้งกล้องหน่อย
งานอะไรของมึงเนี่ย
นี่อันนี้วิตามินอยู่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิตามินเนี่ย
กูว่าแล้วทำไมหมดไวจังรู้มึงอะเอาไปขโมยแล้วก็ทิ้งไปมึงตอนแรกกูว่ามึงกินไปแล้วโอ๊ยทำไมเดี๋ยวนี้พูดนิดเดียวนั้นฉันไม่ไหวอะ ปล่อยเหอะ มาภารกิจเราต่อเรา
โอ้ภารกิจบ้าบอเลยเห็นกล้องไหมไม่มีกล้องมันไม่กล้อง
ไปทำไม
ปิดก่อนสิ
โอ้ย
เห็นไหมเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะมาพร้อมแล้ว